บรรยากาศการเปิดเรียนในวันแรกโรงเรียนต่างๆในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามในยุคโควิด สิบเก้า เป็นไปอย่างคึกคักโดยเฉพาะที่โรงเรียนอนุบาลมหาสารคามเขตเทศบาลเมืองมีผู้ปกครองพาบุตรหลานมาส่งที่โรงเรียนกันอย่างเนืองแน่นค่ะ การเปิดเรียนในยุคโควิด สิบเก้า คึกคักนะคะส่งผลให้การจราจรหน้าโรงเรียนรถติดเป็นระยะทางยาวเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเข้าอำนวยการจราจร สองถึงสาม นายในแต่ละจุดโดยมีจิตอาสาเข้ามาช่วยเด็กผู้ปกครองเดินข้ามถนนจะเห็นได้ว่าเด็กๆนักเรียนทุกคนต่างดีใจที่ได้กลับมาเรียนทุกคนสวมหน้ากากอนามัยก่อนเดินเข้าโรงเรียนด้านคุณครูสุภาวดีหัตถีครูชำนาญการพิเศษสายชั้นประถมศึกษาปีที่สองโรงเรียนอนุบาลมหาสารคามกล่าวว่าทางโรงเรียนมีนักเรียน สองพันหกร้อย คนมีมาตรการในการรักษาระยะห่างการคัดกรองวัดอุณหภูมิเจลล้างมือและการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาโดยได้ให้นักเรียนมาเรียนแบบสลับห้องเรียนเช่นประถมศึกษาปีที่สองมีแปดห้องก็จะให้มาเรียนวันจันทร์ถึงวันพุธมาเรียนสี่ห้องอีกสี่ห้องมาเรียนในวันพฤหัสถึงวันเสาร์เพื่อลดความหนาแน่นของนักเรียนและเป็นการลดการจราจรไปด้วยก็จะเลือกนักเรียนในแต่ละวันเพียง หนึ่งพันสามร้อย คนเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างเคร่งครัดค่ะ